กรดไหลย้อนเรื้อรัง เป็นภาวะที่กรดในกระเพาะอาหารย้อนกลับขึ้นมาสู่หลอดอาหารซ้ำๆ จนเกิดอาการไม่พึงประสงค์ แสบร้อนกลางอก เรอบ่อย เสียงแหบ หรือไอเรื้อรัง หากปล่อยไว้โดยที่ไม่รักษาอาจจะนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนร้ายแรงได้ เช่น หลอดอาหารอักเสบ แผลในหลอดอาหาร ซึ่งจะเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งหลอดอาหาร รวมถึงอาจจะส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจ เช่น หอบหืดหรือปอดอักเสบ สาเหตุที่ทำให้อาการเรื้อรัง มักจะเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมการใช้ชีวิต เช่นการรับประทานอาหารที่รสจัดของทอด คาเฟอีน การสูบบุหรี่ ความเครียด หรือภาวะน้ำหนักเกิน การแก้ไขเริ่มด้วยการปรับพฤติกรรม เช่น หลีกเลี่ยงการนอนทันทีหลังรับประทานอาหาร ยกศีรษะขึ้นขณะนอน และหลีกเลี่ยงอาหารที่กระตุ้นอาการ นอกจากนี้การใช้ยาลดกรด เช่น พี พี แอล เอส ที่มีงานวิจัยรองรับว่าสามารถลดอาการและป้องกันหลอดอาหารอักเสบได้ ยังเป็นส่วนสำคัญของการรักษา หากเกิดอาการรุนแรง การรักษาทางแพทย์เช่นการผ่าตัดหูรูดหลอดอาหาร อาจจะเป็นทางเลือกที่แพทย์แนะนำ งานวิจัยยังมีการยืนยันว่าการปรับพฤติกรรมร่วมกับการใช้ยา สามารถลดความเสี่ยงของภาวะแทรกซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และการลดน้ำหนักยังมีผลช่วยลดอาการได้ชัดเจน ดังนั้นหากมีอาการเรื้อรัง ควรรีบปรึกษาแพทย์เพื่อวินิจฉัยและรับการรักษาอย่างเหมาะสม การป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆ เป็นทางออกที่ดีที่สุดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีและลดความเสี่ยงของโรคร้ายแรงในอนาคตได้